ครับไปดูความเคลื่อนไหวต่อไปกันครับคุณผู้ชมครับทางกรุงเทพมหานครบ้านริมคลองเปรมประชากรนะครับยอมรื้อย้ายสามารถสร้างเขื่อนได้ต่อเนื่องทั้งสองฝั่งคลองครับ นายณรงค์ เรืองศรีรองปลัดกรุงเทพมหานครแจ้งว่าเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับโดยสำนักการระบายน้ำได้ร่วมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนสำนักงานเขตจตุจักรและเจ้าที่ทหารนะครับสังกัดกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์และกองทัพภาคที่หนึ่งได้ร่วมกันลงพื้นที่เจรจาสร้างความเข้าใจกับผู้ที่ลุกล้ำคลองเปรมประชากรบริเวณปากคลองลาดยาวเขตจตุจักรครั้งที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งก็ยังเหลือบ้านที่ลุกล้ำที่ยังไม่ยินยอมรื้อย้ายจำนวนสามหลังด้วยกันจากการเจรจาสร้างความเข้าใจซึ่งมีการพูดคุยกันนานถึงสิบเอ็ดครั้งเจ้าของบ้านก็ได้เข้าใจถึงความสำคัญตามนโยบายของรัฐบาลและกรุงเทพมหานครจึงเปลี่ยนใจมาเข้าร่วมกับโครงการบ้านมั่นคงกับพอชนะครับและจะยอมรื้อย้ายบ้านที่ลุกล้ำเพื่อให้สำนักการระบายน้ำได้มีการดำเนินการก่อสร้างเขื่อนในวันที่ ห้า เมษายนนี้โดยขณะนี้พื้นที่คลองเปรมประชากรบริเวณ ถนนงามวงวานนะครับสามารถที่จะส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างเขื่อนได้ตลอดแนวคลองทั้งสองฝั่งคลองนะครับทางนี้กรุงเทพมหานครโดยสำนักการระบายน้ำได้มีการดำเนินโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรตามแผนแม่บทโครงสร้างพื้นฐานระบบคลองและการพัฒนาชุมชนริมคลองเปรมประชากรซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่พัฒนาด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและการบำบัดน้ำเสียโดยโครงการมีการออกแบบวางผังพื้นที่ริมคลองให้มีความสอดคล้องกันทั้งหกองค์ประกอบสำคัญในการพัฒนานะครับได้แก่การพัฒนาที่อยู่อาศัยการพัฒนาด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำการจัดระบบสาธารณูปโภคและผังเมืองการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจชุมชนพัฒนาจุดเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะและแผนพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรแบ่งออกเป็นการก่อสร้างออกเป็นสี่ช่วงด้วยกันก็ได้แก่ช่วงที่หนึ่งจากคลองบ้านใหม่ถึงหมู่บ้านแกลนคาแนลความยาวประมาณห้าร้อยแปดสิบเมตรช่วงที่สองจากหมู่บ้านแกลนคาแนลถึงถนนสงประภาความยาวประมาณ ห้าพัน เมตร ช่วงที่สามจากถนนสงประภาถึงถนนแจ้งวัฒนะความยาวประมาณ หนึ่งหมื่น เมตร ช่วงที่สี่จากถนนแจ้งวัฒนะถึงถนนเทศบาลสงเคราะห์ความยาวประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย เมตรนะครับหากการก่อสร้างแล้วเสร็จตลอดแนวคลองเปรมประชากรจะช่วยเพิ่มความลึกและความจุปริมาณน้ำในคลองให้เพิ่มมากขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาการสัญจรทางน้ำและการระบายน้ำในคลองช่วยให้สามารถป้องกันบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับทางนี้สำนักการระบายน้ำพร้อมติดตามการทำงานอย่างต่อเนื่องรวมถึงสำนักงานเขตก็ จะมีการเร่งสร้างความเข้าใจแก่ชุมชนให้เห็นถึงความสำคัญในการที่จะ มีส่วนร่วมแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้รับจากโครงการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของคลองเปรมประชากรที่ก่อนหน้านี้มีบ้านที่ลุกล้ำอยู่สามหลังแต่ว่าจากการพูดคุยกันต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงครั้งที่สิบเอ็ด ทางประชาชนที่มีบ้านลุกล้ำริมคลองก็เข้าใจแล้วก็ยอมรื้อย้ายแล้วก็เข้าร่วมโครงการในการที่จะดำเนินการ สร้างเขื่อนทั้งสองฝั่งคลองนะครับ